หลายๆอย่าง
ครับ
ก็คราวนี้ก็เลยนำตัวเนี้ยเข้ามาลงพื้นที่ตรงนี้
ครับ
อ่าจริงๆในในส่วนกลางตรงนี้ก็คือเราต้องการอยากขยายพื้นที่อยู่แล้ว
ครับ
อ่าก็เลยต้องมาเป็นต้นแบบ
อ๋อ
คือมาปลูกต้นแบบตรงนี้ก่อนเลย
คือตรงนี้ที่เราจะเข้าไปนี่คือต้นแบบด้วย
เป็นต้นแบบเลยต้นแบบของหมู่บ้านนี้เลย
โอ้โห
นะฮะยังไม่มีใครยังไม่มีใครนำเข้ามาปลูก
เอางี้ดีกว่า ต้นแบบของหมู่บ้านนี้ หมู่บ้านนี้ชื่อหมู่บ้านอะไร
อ่าหมู่บ้านท่าอิปะ
ท่าอิปะ
ครับตำบลด่าน
ต้อง ด่าน
ด่านทับตะโก
ทับตะโก
ครับอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีครับ
นะ อ๋อ
ก็ ไม่รู้ว่าชีวิตมันชอบกับเกษตร
ครับ
อ่าตรงนี้ก็เลยเหมือนกับว่า อ่าผลมัลเบอรี่เนี่ย
ครับ
มีประโยชน์หลายอย่าง
ครับ
อ่าทั้งเลือด
ครับ
ทั้งโรคอัลไซเมอร์เขามีการทดลองมาเราก็
ครับ
ไหนๆก็ลองดูสักตั้งหนึ่ง
ครับ
จากที่เคย